ถึงแม้เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกเดินตามใจตามหัวใจไขว่คว้า ลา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  เป้าหมายโรงงานของข้าเป็นฉันทนาสามชาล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 า ชีวิตสาวน้อยบ้านนาเพราะโชคชะตามากับความยากจน เป็นแรงงานแรงงานของชาติ ขยันทำดีอดทนไม่ต้องกลัวจนหรอกสาวน้อยบ้านนาฉันทนาสามชาฉันทนาสามชาฉันทนาสามชาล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 า บางคราก็เหงาบางคราก็ท้อคนบ้านนอกนี่หนอใครจะร่วมทอฝัน เคียงข้างจะสู้ไปด้วยกันร่วมทางร่วมสร้างร่วมฝ่าฟันถึงหนทางติดตันจะทำฝันให้เป็นจริง ลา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 
เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้นดีมากเต้นดีกว่าใครเต้นมากเต้นได้ดีอ่ะเต้นดี
โตนนท์เต้นแรงมาก
เต้นดีมาก
ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ซ้อมตั้งแต่เช้า
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยนะคะซ้อมตั้งแต่เช้า
ใช่
อ้าวเดี๋ยวขอต้อนรับก่อนนะครับนี่ฮะสาวๆจากแสงทองตัดเย็บนะฮะ
นารี
อ่า
และชาตรี
นี่จับ
ไม่ชาตรีที่เสียงละมุนมาก
พอดีเสียงหมดพอดี
แต่เอาแนะนำโซฟี่ทับทิมน้องหมิวแล้วก็โตนนท์นะครับนี่ฮะจากโรงงานเมื่อวานใครได้ดูบ้างคือท่าเนี่ยซ้อมเยอะนะแต่หนูอยากเห็นหนูแต้มตำส้มตำเมื่อวานตำส้มตำหน่อยตำส้มตำหน่อย
ตำส้มตำของเขาก็คือข้าวสะโพกข้าว
เอออ่ะตอนนี้หน่อยหน่อยอ่ะตอนนี้เปิดเองตำส้มตำหน่อยเร็ว
กันรสชาติจัดให้ถึงใจ
เออแต่อย่าชวนพี่ด้วยกันพี่กลับตายแล้วแต่ว่าส้มตำครกใหญ่มากเลย
โอ้ย
เรื่องนี้พูดเลยเมาส์ก็เมาส์ตอนนี้ไปไหนใครก็ขอให้เต้นท่าฉันทนาสามชาติ
ใช่
นะคะ
ซ้อมนานไหมอ่ะที่ถามก่อนนะอ่ะถามทัพทีมก่อนถามทัพทีม
โอ้โห จริงๆ ต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งที่ถ่ายฉากที่เราประกวดร้องเพลงเนี่ย
ครับ
ท่าเต้นจะเปลี่ยนไปตลอดค่ะ เพราะว่าเหมือนพัฒนาการของตัวละครด้วยเหมือนกัน ก็คือจากตอนแรกที่ฝึกซ้อมไม่เริ่มไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ ตอนแรกเป็นสาวแรงงานยังไม่ค่อยเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ทับทิมนี่
ท่าน้อยก่อน
ไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาก็เต้นเก่งอะไรเก่งอยู่แล้วเขาเคยเป็นรายการอะไรเปลี่ยนหน้าท้าโชว์
เอออันนั้นก็มีผลงาน แต่ว่าโซฟี่นี่สิพี่ชินชินวุฒินี่ต้องดูเห็นไหมฮะ ไม่ได้ไม่ได้
นี่คุณคะคุณอนวัฒน์พี่ชินเนี่ยเป็นลูกศิษย์เขาอีกทีนึง นะ
พี่ชินกับคุณแม่ train ยังไงบ้างเวลามาซ้อมตรงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่จะอยู่เผื่อหนูมาเป็นลม